เป็นสบู่ที่ทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจดจริงๆ กับตัวนี้เลยค่ะ Pink Diamond Soap นะคะ จะบอกว่าตัวเนี้ยตุนได้ตุนนะ คือน้องใช้ดีจริงๆ ตัวเนี้ยเขาจะมีสารสกัดพรีเมียมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลูตาไทโอนจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำยังมี Pink Diamond จากประเทศบราซิลนะคะ ตัวเนี้ยจะอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่มีประโยชน์ทำให้ผิวของเราเนี่ยเปล่งปลั่งมีความชุ่มชื้นและยังมีวิตามินอ ีจากเยอรมนีนะคะที่ช่วยฟื้นฟูผิวของเราเนี่ยให้มีความชุ่มชื้นยังมีสารสกัดอื่นๆ อีกอัดแน่นเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นอิ่มน้ำช่วยลดความมันบนใบหน้านะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสกระชับรูขุมขนลดเลือนริ้วรอยเดี๋ยวแอปเปิลจะมาลองล้างหน้าให้ดูเลยค่ะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงตีฟองมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วตัวสบู่ของเขาคือหอมมากๆเป็นสีชมพูน่ารักแบบนี้เลยค่ะ เวลาฟอกจะรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าของเราเนี่ยทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกจริงๆตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งผิวบอบบางแล้วก็ผิวแพ้ง่ายเลยหลังทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จจะรู้สึกได้เลยมีความสะอาดแล้วก็มีความชุ่มชื้นขึ้นยิ่งใช้เป็นประจำต่อเนื่องผิวก็จะมีความกระจ่างใสแล้วก็ดีขึ้นเป็นสบู่ทำความสะอาดผิวหน้าอีกหนึ่งตัวที่อยากให้ไปลองจริงๆสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้